สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน และก็สวัสดี FC ที่เคารพอย่างสูง แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวบ้านขามหมู่8และหมู่11และก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวตำบลบกแกลง ที่เคารพอย่างสูงยิ่งนะครับ ผมสู่ฝันที่สำเร็จและ ฝันที่เป็นจริง Channel ขอนำท่านผู้ชมทุกท่าน มาขอโชคขอลาภ อีกครั้งหนึ่งกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง สบายเงินสบายทองนะครับ หลังจากงวดที่แล้ววันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งผมเองก็ได้มาจุด ขอธูปขอเลขกับเจ้าแม่ณตรงนี้นะครับ ซึ่งปรากฏว่า เลขที่จุดได้ 229 ก็ออกใต้ดินนะครับ ออกข้างบนนะครับ 92 ซึ่งผมเอง ได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่หน้าหลังแต่ไม่ได้กลับนะครับ เดี๋ยววันนี้งวดนี้งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ผมมาขอโชคขอลาภ กับเจ้าแม่ ตะเคียนทองสบายเงินสบายทองอีกครั้งหนึ่งครับในงวดที่ 1 นี้นะครับ ก็เลยว่างวดนี้ตั้งใจขอให้เจ้าแม่ออก 3 ตัวตรงๆเลยไม่ว่าจะเป็น 3 ตัวหน้า 3 ตัวหลัง หรือใต้ดินข้างบนนะครับ หรือว่าจะเป็นข้างล่างนะครับ เลยว่าครั้งนี้จะขอให้เจ้าแม่ออกให้ตรงๆเลยนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะ หาก เข้าเต็มๆตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็จะหารูปปั้นเจ้าแม่สบายเงินสบายทอง มาไว้นะครับ ให้พี่น้องคอหวย และพี่น้อง เซียนหวยเซียนที่จะอยากขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง สบายสมึนสบายทอง ที่นี่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมเองก็ได้นำธูป ท้าวเวสสุวรรณโนมาเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องขอจุดธูปจุดเทียนนะครับ ขอเจ้าแม่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับ แม่เอ้ยวันนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภดีเด้องวดที่แล้วลูกหลานไม่ได้ซื้อใต้ดินเด้อลูกหลานเจ็บท้องปวดท้องเด้อครั้งนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภเจ้าแม่ ลูกหลานตั้งใจ อยากจะหารูปปั้นเจ้าแม่ มาเป็นคู่เลยพี่กับน้อง วันนี้ที่ 1 กรกฎาคม 2568ขอให้เจ้าแม่ สบายเงินสบายทองออกให้ตรงๆ3ตัวไม่ว่าจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรือ3ตัวข้างบนนะครับ ลูกหลานจะได้ มากราบไหว้บูชามาซื้อ ตามสิ่งที่ลูกหลานต้องการอยากหารูปปั้นมาให้เจ้าแม่ไว้เพื่อให้ คอหวยต่างๆหรือผู้ที่เคารพศรัทธาเจ้าแม่มากราบไหว้บูชาขอโชคลาภ ขอให้ตรงๆนะเออ ครับ ก็เมื่อกี้ผมเองก็ได้ขออธิษฐานกับเจ้าแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะขอ หยิบธูปนะครับ อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม สาธุสาธุสาธุเอ้ยเจ้าแม่เอ้ย ลูกหลานจะหลับตา ให้เฮงมันหมานปังปัง เฮงมันหมานปังปังสามตัวตรงๆแล้วที่หนึ่งเพื่อจะทุกข์โศกโอเคได้แล้ว โอเคครับท่านผู้ชมได้แล้วครับธูปนี้เดี๋ยวผมจะจุดนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้จุดธูปไว้ที่ กล้วยนะครับวันนี้ผมได้ซื้อกล้วยมาฝากเขาซื้อนะครับ2 หวี100พอดีก็เลยว่าวันนี้เป็นหวีใหญ่ด้วยลูกใหญ่สวยด้วยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ทั้งสุกทั้งดิบ พอดีนะครับเผื่อที่เจ้าแม่จะได้ทานในอีกภพหนึ่งของเขานะครับ โอเคครับผู้ชมหลังจากที่ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมที่ได้ดูหรือ FC ที่ได้ติดตามช่องผมนั้นถูกกันบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับก็ หวยนะครับก็ลอตเตอรี่ ก็ดีนะครับ เราเองก็ไม่รู้ว่ากองสลากจะออกหวยตัวไหนนะครับซึ่งผมเองก็เดาไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ผมเองก็ซื้อพอสมควรนะครับแต่ หากงวดที่ผ่านมาวันที่16ถ้าผมได้ซื้อใต้ดินก็อาจจะถูกนะครับแต่บังเอิญว่าวันนั้นมีอุบัติเหตุนิดหนึ่งก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับก็เลยลืมไปเลย ก็เลยก็ซื้อแต่ใต้ดินนะครับซื้อแต่ลอตเตอรี่ กับกระเป๋าตังค์นะครับซื้อกลับไปกลับมานะครับ ก็มั่นใจว่าน่าจะออก29นะครับแต่กลับ ตาลปัตรมากลับเป็นออก92ด้านบนนะครับก็ซึ่งว่าไม่ถูก โอเคครับวันนี้ก็เลยมาขอใหม่นะครับก็เลยว่าตั้งใจอยาก ตรงๆเลย3ตัวนะครับ ก็ก่อนที่ผมมานี้ก็ ฝนตกนะครับคุณผู้ชมก็ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ ก็ตกต้องตามฤดูกาลเป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งพายุก็เข้านะครับ อาจจะหลายวันอยู่นะครับ ช่วงนี้ ก็ให้คุณผู้ชมที่ดูแล สุขภาพตัวเองนะครับ ไปได้ไปนานนะครับ ก็ใส่หมวก ใส่บูทดีๆนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ที่จะเข้ามาทางขา หรือทาง สูดดมนะครับ ก็ ระหว่างที่รอ เลขธูปทั้ง3ตัวนะครับ ผมจะพูดเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็ให้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับที่หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองนะครับ ในสภาผู้แทนราษฎร หรืออาจจะเป็น ข่าวความมั่นคงนะครับ ที่ ระหว่างเรากับเพื่อนบ้านกัมพูชาที่มีเรื่องกระทบทั่งกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่อยู่ชายแดนติดกันนะครับ จะมีเรื่องทบทั่งนะครับ แต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่นะครับ ได้บริโภคข่าวอย่างถูกครับ คิดวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับ แล้วก็เสพข่าวอย่าง มีสมาธินะครับ ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับ ไม่ว่าข่าวจะออกมาลักษณะไหนก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน ดู อย่างมีสติและไม่ต้องแบบออกรถออกอาการมากนักนะครับ เพราะว่า ทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะ ใช้วิธีการอย่างสันตินะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ จะยั่วยุ ในลักษณะไหนก็ตามนะครับ ก็ขอให้ผู้ชมพี่น้องคนไทยเราทุกๆท่านนะครับ ดู สื่อบริโภคสื่ออย่างมีสันติอย่างมีสมาธินะครับ หากย้อนไปเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ผมเองได้มีโอกาสไปถ่ายทำ ปราสาทขอม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปราสาทตาเมือนธมนะครับ ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนโต๊ดนะครับ ซึ่ง3กลุ่มปราสาทนี้จะเป็นปราสาทพี่น้องกันนะครับ ตาเมือนธมนี้จะเป็นพี่นะครับ ตาเมือนนี้อาจจะเป็นน้องคนรอง หรือตาเมือนโต๊ด ก็จะเป็นน้องคนเล็ก เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ปราสาทตาควายนะครับ ทีนี้ที่เป็นประเด็นมากที่สุดคือ ปราสาทตาควายนั้นจะอยู่กึ่งกลางระหว่างเรากับเขา ก็คืออยู่กึ่งกลางเส้น แบ่งเขตแดนนะครับทิวเขาของพนมดงรักนะครับ ก็ไม่ทราบว่าในสมัยนั้นสมัยที่พระเจ้าชัยวรมันที่7ได้สร้างขึ้นนะครับ ก็คงไม่ทราบว่าณที่สร้างนั้น จะเป็นบริเวณหรือ เส้นพรมแดนหรือเส้นกั้นเขตประเทศระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยนะครับ พระองค์ท่านก็คงไม่ทราบนะครับ แต่มาณปัจจุบันนี้ ปราสาทตาควายได้อยู่กึ่งกลาง ระหว่างเส้นพรมแดนตรงนี้นะครับ แต่กลุ่มปราสาทตาเมืองธมนั้นสามปราสาทจะอยู่ในฝั่งไทยทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม หากคนผู้ชมมีโอกาสได้เดินทางไปเยี่ยมชมที่ปราสาทตาเมืองธม ที่พนมดงรักนะครับ ก็อย่าลืมไปนะครับ ช่วงนี้ทางพี่น้องคนไทยเรา ได้ เดินทางมีเยี่ยมชมให้กำลังใจพี่น้องทหารหาร และก็มอบสิ่งของนะครับ ในการ เป็นน้ำใจนะครับ ซึ่งปราสาททั้ง3นี้ ถ้าหากคุณผู้ชมได้ดูทางช่องของผมก็ดีนะครับ หรือมีโอกาสเดินทางไปที่ ตาเมียงนะครับพนมรักษ์ ก็ดี นะครับ ก็จะเห็นว่า ปราสาททั้งหมดจะอยู่ในเขตเราทั้งหมดเลยนะครับ หลังจาก แม้แต่ปราสาทตาเมืองธมนะครับ หลังจาก ข้ามเขตไปนะครับ ข้ามพ้นปราสาทไปก็จะเป็นฝั่งของกัมพูชานะครับ โอเคครับผู้ชมก็มาแล้วเรื่องหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เป็นเลข6นะครับ ครับการ งวดที่ผ่านมาหลวงพ่อ229ครับ จุด แต่เบอร์โตใต้ดินนะครับ โตเลยลอตเตอรี่ก็เลยออกทะเล <laughs> ครับก็เลยสนทนากับหลวงตานิดนึงครับ ก็บอกเขานะครับ แต่หลวงตาไม่เล่นหรอกนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ณ เวลานี้นะครับขอให้พี่น้องคนไทยเรานะครับ รักสามัคคีนะครับ อย่าแตกแยกนะครับ ไม่ว่ารัฐบาลจะออกมาในลักษณะไหนจะ ให้สัมภาษณ์หรือแถลงการยังไงนะครับ ก็ขอให้พี่น้องคนไทยเรา รู้รักสามัคคีกันไว้นะครับ ก็ไม่อยากให้มีใครนะครับ เอาแผ่นดินของเราไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งก็คนไทยเรานะครับ มีจิตใจโอวอมอารีนะครับ รักสันติรักสงบไม่อยากจะรบกับใครนะครับ หากใครมายุแย่หรือรบไม่ถึง ขั้นตอนสุดท้ายก็หากจำเป็นจริง ๆนะครับ ก็จำเป็นนะครับ ก็ต้องใช้กำลังอย่างที่ อย่างตะวันออกกลางณขณะนี้นะครับ อิหร่าน อิสราเอล ตุรกี หรือประเทศอิสลาม กำลังสู้รบกำลังใช้วุธกันอย่างแบบหักหานกันนะครับ ก็ขออันนั้นคือเป็นประเทศเขานะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ขอให้ดูข่าวอย่างอาสันตินะครับ ก็ในการนะครับ หลังจากวันนี้แม้วันนี้ไปแล้วผมเองอาจจะไป ขอโชคขอลาภอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสมีเวลานะครับ เมื่อที่ผ่านมาก็ต้องถือว่า เจ้าแม่ให้ ตรงนะครับ229ถึงแม้ว่าผมเองจะไม่ได้ตัดซื้อ2ตัวหรือซื้อใต้ดินนะครับ ก็ถือว่าเจ้าแม่เจตนาตั้งใจอยากจะให้ลูกหลานปลดทุกข์ปลดสุขนะครับ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้นะครับ โอเคครับ เกือบได้เลขที่2ครับเลขแรกเป็นเลข6นะครับคุณผู้ชม ก็หากคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับที่แชร์ไปนะครับ FC ที่แชร์ออกไปนะครับ ถ้าอยากจะมาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับก็ ติดGPS มันได้เลยครับที่ วัดสัทธารมนะครับ หมู่ที่ 11ตำบลบุกแรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เจ้าแม่ตะเคียนทอง สบายเงินสบายทองนะครับ ก็ แม่นางก็อยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้วนะครับแรกๆก็ให้โชคให้ลาภ พี่น้องคอหวยชาวบ้านพอสมควรนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้โชคได้ลาภเหมือนกันนะครับ3 งวดติดต่อกันนะครับก็เลยได้ซื้อสแลนมาวาง มามุงให้กับแม่นางนะครับแต่หลังจากนั้นมาก็ ความห่างหายของผมเองแล้วก็ญาติพี่น้อง คอหวย ก็ได้ห่างหาย พอสมควรนะครับ พอมา งวดที่ผ่านมานะครับก็เลยคิดถึงเจ้าแม่นะครับ ก็เลยว่ามีแรงบันดาลใจนะครับที่อยากจะมา ปลุกกระแส ฟื้นฟูนะครับเพื่อให้ เจ้าแม่ ได้มี ชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับณตรงนี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ก็ภายในวัดสัทธารมนี้ก็ ก่อสร้างมานานแล้วครับผู้ชมนานแล้วตั้งแต่ผมยังเล็กๆนะครับ ภายในวัดก็รื่นรมดีนะครับก็ขณะนี้หลวงตาหรือ ศิษยานุศิษย์นะครับช่างกำลังก่อสร้าง กุฏินะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างกุฏิหลังใหม่นะครับก็ ทดแทนหลังเดิมนะครับหากคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับก็ร่วมบริจาคได้นะครับที่วัดนะครับหรือผมจะทิ้ง เลขที่บัญชีไว้นะครับก็บอกว่าร่วมอนุโมทนาบุญก่อสร้าง กุฏินะครับหรือ ก่อสร้าง ที่ สวดมนต์จำพรรษาของ พระสงฆ์นะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับคุณผู้ชมนี่ก็ กำลังจะก่อสร้าง นะครับ ก็กำลังรอ ผู้มีจิตศรัทธาหรือผู้มีใจบุญนะครับร่วมอนุโมทนาก่อสร้างครับเห็นไหมครับ อันนี้นะครับเห็นไหมฮะ ก็ วัสดุก่อสร้างนะครับที่กำลังนะครับ ก่อสร้างแทนหลังเดิมนะครับก็ได้ มุงหลังคาขึ้นไปนะครับต่อเสานะครับ เพื่อให้คงความนะครับ เช่นเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับอันนี้ตัวเลข ที่2กำลังจะมาแล้วนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นเลข7หรือไม่เลข3นะครับคุณผู้ชมแต่ก็เดี๋ยวต้องรอให้ไอ้ธูปไหม้ครบ หมดดอกก่อนนะครับ แล้วจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้วันถือว่าเป็นวันดีนะครับ ที่ผมได้มาจุดธูปขอเจ้าแม่ตรงนี้นะครับเป็นวันที่20นะครับ ขึ้น10ค่ำเดือน7ปีมะเสงนะครับ ซึ่งวันนี้ของเดือนมิถุนายนจะเป็นวันธงชัยและวันทิบดีนะครับ ในทางโหราศาสตร์ของปฏิทินไทย หรือสุริยศาสตร์ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ในเดือนหนึ่งจะมีวันดีวันธงชัยวันทิบดีมี4วันนะครับ4วันนะครับ ซึ่งเดือนมิถุนายนนี้จะมีวันที่3แล้วก็ อาทิตย์วันศุกร์อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งคือวันที่20นะครับคุณผู้ชม แล้วก็วันที่28ประมาณนี้ครับ28ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นวันดีนะครับ เป็นวันธงชัยวันอาทิตย์ดี ก็ธงชัย ดีทุกอย่างอาทิตย์ดีก็ดีทุกอย่างครับ ถือฤกษ์ถือชัยนะครับ หากพี่น้อง ที่จะทำบุญนะครับ หรือถือฤกษ์ถือยามนะครับ ก็ ปรึกษาอาจารย์หรือพระอาจารย์ดีๆนะครับ หากจะทำการมงคลหรือทำอะไรก็ตามนะครับ เกี่ยวกับตัวเราหรือกับบ้านเรือนนะครับ ก็ให้ดูดีๆนะครับ ในเดือนหนึ่งมันก็จะมีวันดับ คือในวันดับวัน ที่มีคนทำการสิ่งใดเลยนะครับเรียกว่าวันดับนะครับ หรือวันโกนหรือวันพระ วันพระจริง ๆ แล้วบางทีคุณผู้ชมอาจจะว่าเป็นวันดีนะครับ จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับ หากคุณผู้ชมจะดู ปฏิทิน ตามสุริยศาสตร์นะครับ ปี แต่ละปีแต่ละเดือนนั้นให้ดูดีๆนะครับว่าวันพระไม่ใช่วันที่ดีเสมอไปนะครับอาจจะเป็นวันดับ หรือวันโกนประมาณนี้นะครับ แต่ให้ดูในปฏิทินว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะมีแค่4วันหรือ5วันประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นเดือนมิถุนายนนี้จะมีวันดีแค่4วันเท่านั้นเองครับ คือวันนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งคืออาทิตย์หน้าวันที่27หรือ28ผมจำไม่ได้นะครับขออภัยนิดหนึ่ง ก็จะเป็นวันธงชัยวันที่ดี เป็นวันที่เหมาะกับการ ทำฤกษ์มงคลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถือว่าวันดีวันนี้วันดีนะครับ วันที่เป็นวันธงชัยวันอาทิตย์ดีนะครับ ฤกษ์ดีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับ ออกรถ ขึ้นบ้านใหม่แต่งงานหรืองานบวช ยกเว้นงานขาวดำนะครับ ซึ่งงานขาวดำเราก็ไม่รู้ว่า จะไปวันไหนนะครับ แต่ว่าเวลาในการออกฌาปนกิจก็อาจจะต้องถือฤกษ์ถือยามนิดหนึ่งนะครับ แต่วันพระคงไม่นะครับ ทีนี้นะครับ ทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชม พี่น้องคนไทยเรานะครับ มีหนี้มีสิน ในครัวเรือนทั้งตัวเองและก็ครอบครัวเยอะนะครับคุณผู้ชม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมพี่น้องคนไทยนะครับ ได้มีสตินะครับมีสติในการครองเรือน หรือมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ต้องหรูหราไม่ต้องฟุ้งเฟ้อมากนะครับก็ พออยู่พอกินนะครับ ถึงแม้เราจะมีภาระหนี้สินก็ต้องจำใจนะครับเพราะเรา เกิดมา ต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเองก็ ต้นทุนชีวิตเกิดมาก็เหมือนบุคคลทั่วไปนะครับแต่ ดีอย่างหนึ่งที่ว่ามีความพยายามในการสอบ ข้าราชการนะครับก็เลยโชคดีไปนะครับ แต่ใช่ว่า อาชีพราชการรับราชการ จะเดินด้วยโรย เส้นทางด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ใช่เสมอไปนะครับ ไม่เฉพาะทุกคนนะครับอาจเป็นบางคนนะครับ ที่เขามีต้นทุนที่ดีมาก่อนแล้วนะครับก็อาจจะเดินไปด้วยดีนะครับบางที ข้าราชการบางคนนะครับก็ ออกไปอีกแนวหนึ่งไม่ว่ากันนะครับออกไปฉีกแนวแล้วแต่นะครับเราไม่ว่ากันนะครับ ถือว่าชีวิตของเราเกิดมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการทำงานหรือปฏิบัติงานก็ดีหรือการดำเนินชีวิต ในแต่ละวันก็ดีนะครับ ก็ ขอให้เดินไปอย่างมีสตินะครับใช้สติให้รอบคอบนะครับ ถึงแม้ทุกวันนี้จะมีข่าวคราวที่แบบโอ้ไม่สบ อารมณ์นะครับ ข่าวฆ่าฟัน นะครับข่าวทะเลาะเบาะแว้งครอบครัวอุสารพัดครับคุณผู้ชมแต่ก็ให้คุณผู้ชมเสพข่าวอย่างมีสติแล้วกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมมา2ตัวแล้วครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แว่นนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปดูให้เลขที่2ว่าเลขอะไรนะครับ คุณผู้ชมครับเลขที่2เป็นเลข7นะครับเลขแรกเป็นเลข6เลขที่2เป็นเลข7นะครับ ถ้าผมอยากให้ดีนะครับถ้าเจ้าแม่อยากให้ออกเรียงนะครับ น่าจะเป็นเลข8หรือไม่ก็เป็นเลข5นะครับคุณผู้ชม แต่ผมปรารถนาว่าอยากให้เป็นเลข8เพราะว่าเลข8จะเป็นเลขมงคลของคนจีนนะครับถ้าเป็นเลข9จะเป็นเลขมงคลของคนไทยเราพี่น้องไทยเรานะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกตรงนี้นะครับว่า สิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่ลับนะครับความเชื่อต่างๆนานา เรามีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เพิ่งมีเฉพาะวันนี้นะครับ สิ่งที่เรามองเห็น อาจจะทำให้เราชีวิตเราดีขึ้นนะครับ หรืออาจจะทำให้เรา มีชีวิตไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งนั้นคืออนาคตที่เรามองไม่เห็นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในวันนี้หรือวันไหนๆ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ดูอยู่นะครับ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะครับ เดินทางใกล้ไกลให้โชคดีนะครับ มีสตินะครับในการทำประกอบอะไรทุกๆอย่างนะครับ ผมเข้าใจว่าเลขที่3น่าจะไม่มีนะครับคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ เลขตัวที่1ตัวที่3ขออภัยครับเลขตัว3ไปแล้วครับคือเป็นเลข1นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม671นะครับคุณผู้ชม671นะครับ ดูดีๆนะครับคุณผู้ชม671นะครับโอเคครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมกล้วยก็สวยด้วยครับใหญ่ด้วยนะครับโอเค โอเคครับผู้ชมครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับโอเค ก็ เลขธูปที่ผมจุดนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่ของคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการดูในการรับชมในการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายแล้วกันนะครับผมเองก็เป็น สื่อกลางในการนำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเองก็จะซื้อเหมือนกันแหละครับคุณผู้ชมแต่ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมมีเวลาผมจะไปขออีกที่หนึ่งนะครับที่ตรงนี้ที่ผมจะไปขอเนี่ย ผมเคยฝันมาแล้วนะครับฝันเคยเห็นเจ้าที่มาแล้วนะครับ โอเคครับผู้ชมครับก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมเลยครับอันนี้เป็นช่องใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องไปตามใจฝันกับนายปฐพี Channel นะครับซึ่ง ช่องนี้ผมจะรวบรวมปราสาทของโบราณทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยเป็นช่องเดียวกันเลยครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับช่องเที่ยวไปทั่วทิศกับพี่วี Channel นะครับก็จะรวบรวมเรื่องราวเนื้อหาในการท่องเที่ยวเดินทาง กินเที่ยวช็อปชิมใช้นะครับจะอยู่ในช่องนี้นะครับแล้วก็ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรกับพี่วี Channel นะครับก็จะรวบรวมเนื้อหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับ เกษตรอินทรีย์บ้างโคกหนองนาบ้างการทำเกษตรผสมผสานครับก็จะอยู่ในนั้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับทริปนี้นะครับก็ขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับพี่น้อง FC แล้วก็พี่น้องชาว ตำบลบกแกรงพี่น้องชาวอำเภอจอมพระนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับงวดนี้ครับ671เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับในการรับชมนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับทริปหน้าผมจะพาคุณผู้ชมขอโชคลาภที่ใดนั้นติดตามได้ในช่องนี้นะครับสวัสดีครับ